ขอบคุณพี่บุญนิสามากๆนะคะ ที่ได้ส่งแจ่วบองมาให้ครอบครัวพังคำหมื่น
ลองดูนะครับ เดี๋ยวให้คุณบุญชูชิมนะครับ
ลองดูครับ จะอร่อยหรือไม่อร่อย
หนึ่งสองสาม สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังคำหมื่นนะครับ วันนี้เราก็จะมาแกะ กล่องของฝากนะครับ ผมแกะกล่องของฝากจาก PFC นะครับ ผมชื่ออะไร ชื่อ นลินรัตน์นะครับ ผมพี่อันนะครับ ผมที่ ฝากมาให้นะครับ ทางครอบครัวพังคำหมื่นของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะให้คนทีมแกะดูก่อนนะครับ ว่ามีอะไรนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ผมขอบพระคุณพี่ๆแม่ๆ FC ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่รักและก็เอ็นดูนะครับ ช้างในทีมงานของเรา แล้วก็ช้าง ใน กลุ่มวัฒนธรรมทุกครอบครัวเลยนะครับ ผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ผมปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆรวยๆยิ่งขึ้นไปนะครับ ผมบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าด้านในนี้จะเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวให้คนทีมแกะกล่องก่อนนะครับ
แต่
แกะขึ้นมานะครับ โอ้
เป็นอะไรครับ
น้ำพริกครับน้ำพริกแจ่วบองครับนี่นะครับ น้ำพริกแจ่วบองนะครับ
เดี๋ยว
โอ้นี่มีแต่อันนี้มี กัน
อุปกรณ์
กระแทกนะครับ เดี๋ยวเรา ให้ เอาข้าวเหนียวมาข้าวเหนียวมาโอ้
เอาถ้วย
คุณชู เอามาชิมก่อนเลยเอามาชิมก่อนเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับ เราจะรีวิวนะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้นะครับ
สินค้า
รีวิวสินค้าครับว่าอร่อยหรือว่าไม่อร่อยนะครับ
จานแบนดีกว่าสวย
รีวิวเลยนะครับ ว่าจะมีรสชาติยังไงนะครับ กินได้หลายมื้อเลยนะครับสองกระปุกนี้นะครับ โอ้สีสันน่ารับประทานมากๆเลยนะครับ ยอดเลยสู้ สองกระปุกนี้น่าจะได้หลายวันนะครับน่าจะได้หลายมื้อเลยนะครับ
ครับมีผักด้วยครับเนี่ยอาหารเสริม
โอ้มีผักด้วย
ผักใส่แก้วเอาเขามาจากปั่นมึงนะ
เอาเขามาซิมมึงนะ
ซิมมึงตัว
เดี๋ยวจะให้ความบุญชูรีวิวให้นะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้นะครับ โอ้ สีสันไหมยอดเลยวะ เขาก็ใส่ได้ปะ
สีสันอร่อยมากอร่อยมากแน่น่าจะอร่อย
ลองดูก่อนเลยนะครับ
แค่นั้นแหละ
เอานี้ก่อนเนาะ ให้ความบุญชูรีวิวนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ก็เป็นอาหารอีสานของเราอาหารพื้นบ้านของเราที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ คนอีสานของเราส่วนมากก็จะชอบกินนะครับ ผมน้ำพริก แจ่วบองนะครับ ดู
ทดลอง
พ่อบุญชูจัดให้เต็มที่เลยนะครับ
ก่อนครับ
ทดลองกันเลยทดลองกันเลยรีวิวก่อนนะครับรีวิวก่อน
รีวิวอาหารเสริม
รีวิวเลยนะครับ นี่นะครับ
อยากรู้อร่อย
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ผมขอบพระคุณเอา
อร่อยหรือไม่อร่อยต้องลองดูครับ
ลองดูนะครับ เดี๋ยวให้คนบุญชูชิมนะครับ
ลองดูครับจะอร่อยหรือไม่อร่อย
เอาพักก่อน นะครับ เดี๋ยวให้เขาเคี้ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวมารอ อู้มีมะเขือด้วย เอาคนทิม คุณจะบอกคุณที่บอกให้คนมาชูด้วยก่อนครับ
อร่อยครับอร่อยครับสุดยอดสุดยอด
รสชาติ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 
รสชาติได้เลยครับ
พอดีเหรอ
พอดีครับพอดี ขออีกคำครับ
โอ้ขออีกคำนะครับ ยังไม่ เนี่ย
ยังไม่ค่อยรู้รสชาติเท่าไหร่
ยังไม่สะใจเท่าไหร่ครับ
ยังไม่ค่อยรู้รสชาติเท่าไหร่
โอ้เจียวบองนะครับ ผมจากกาฬสินธุ์นะครับ
สุดยอดครับสุดยอด
ต้นตำรับเลยนะครับ
อร่อยมากอร่อยมาก
เอากิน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 หมดเลย เอาเลยเอาเลยหมดเลย เอาเลยเอาเลย
มันก็อิ่มก่อนเพื่อนสิครับ
เอาอะไรครับผม วันนี้กินอาหาร เรามาปีนี้เราไม่มีมานะครับ เราไม่ได้มีมาเลยนะครับ มีบ่ ไม่มีครับ
ไม่มี
ทุกปีเราจะมีมานะครับเพราะว่า ปีนี้เราไม่ได้เตรียมการเราไม่ได้ทำน้ำพริกมาด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากมากครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ ส่งอาหารมีที่ คนอีสานชอบนะครับ น้ำพริกปลาร้านะครับน้ำพริกแจ่วบองนะครับ
มีไว้ติดบ้านติดเรือนก็ดีครับ
นะครับ
กินแล้วจะบอกว่าแซ่บจริงๆ
ครับ โอ้ แซ่บบ่ เห็นความมันชูกินแล้วน่าจะอร่อยนะครับ น้ำลายไหลเลยนะครับ ชิมดูก่อนนะครับนิดนึงนะครับ
ไม่รอใครครับไม่รอใครแล้วครับ
ตอนนี้เริ่มจะ ไม่รอใครแล้วครับ จัดเต็มเลยครับ
เป็นจั่งใดครับ
แซ่บไปดิ
แซ่บอีหลี
กินแล้วก็อิ่มก่อนใครเลยครับ ไม่มีกับข้าวก็กินได้ครับ
เนี่ยจะบองทัน
ขอบคุณมากมากครับ
เมื่อวานผมก็ขับรถไปรับของ40 กิโลนะครับ ระยะทางที่เราลงอำเภอ40 กิโลนะครับ
แซ่บบ่
กินกับมะขามอ่อนคือบ่
กินกับหยังกับแซ่บครับถ้ากินกับข้าวเหนียวนี่มันเข้ากันปลาเหล็ก11ครับนี่ สุดยอดครับอาหารประเทศไทย คนอีสานต้องปลาแก้วแก้วบอง หรือปลาร้าบองครับ
โอ้สอบ คือบ่
ครับครับ
สุดยอดมากเลยครับคนบุญจู ดูครับสีหน้าของเขานะครับ
อร่อยมากครับ ขอบคุณมากๆครับ ที่ส่งมาให้ครับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางแม่ครัวของเรานะครับ กำลังทำกับข้าวนะครับ กำลังทำกับข้าวแต่ส่วนเรา รีวิวก่อนนะครับรีวิวแจ่วบองเกือบจะอิ่มแล้วนะครับนี่ตอนนี้นะครับ ความบรรจูรีวิวแจ่วบองเกือบจะอิ่มแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะเริ่มรับประทานข้าวกันนะครับแม่ครัวทำกับข้าวเสร็จนะครับตอนนี้เรากำลังจัดสำรับ นะครับถ้วยเล็กๆจัดสำรับให้ เส้นไหว้ปู่ประกำก่อนนะครับก่อนที่เราจะทานข้าวนะครับในรอบเที่ยงรอบเช้านะครับ เราก็จะ จัดสำรับถ้วยเล็กๆให้ เจ้าที่เจ้าทางนะครับหรือว่าพระครูประกรรมของเรา ได้ฉัน
ทานอาหาร
ได้ทานอาหารนะครับ นี่มีแจ่วบองด้วยนะครับแล้วเราก็จะตักแจ่วบองใส่ ถ้วย อาหารของ
ประกำครับ
ประกรรมหรือว่าเส้นไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับ นี่มีผัดมาม่าด้วยนะครับอาหารหลังปีใหม่ก็จะประมาณนี้ครับผมผัดมาม่านะครับเพราะว่า คะแนนหายากมากๆเลยหลังจากที่ พ่อแม่พี่น้องกลับภูมิลำเนา มากินปีใหม่แล้วก็กลับไปทำงานต่อก็จะเงียบนะครับตอนนี้ก็
เราก็จะเหงาเหมือนกัน
เราก็จะเหงานะครับกินมาม่าไปก่อนนะครับ กินผัดมาม่าไปนะครับแล้วก็เจียวบองนะครับวันนี้
ตกหูไม่ออกครับ
นี่ครับผมคำหมื่นแล้วก็บัวตองก็อยู่ใกล้ๆเรานะครับ วันนี้อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับอยู่ไม่ไกลนะครับ ที่พักก็อยู่ข้างทางนะครับเป็นร่มไม้เงา ร่มเงาอย่างดีเลยนะครับ ผมชู ฝากขอบคุณ FC นะครับ
ขอบคุณครับสำหรับที่ แก้วบองครับนี่
ครับ
ขอบคุณเลยขอบคุณจริงๆครับขอบคุณจริงๆ
ครับผมขอบคุณมากๆครับผมโชคให้หมานร่ำๆรวยๆเด้อนะครับ
บุญรักษาเทวดาคุ้มครองครับ
ครับผมที่รักแล้วก็เอ็นดูช้างในทีมงานเราทุกครอบครัวเลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ กำลังเตรียมสถานที่นะครับขมืนมองแล้วขมืนยังใช้หิวข้าวด้วยเลยนี่ขมืนวันนี้กินข้าวเหนียวเยอะนะครับผม บรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับผมบรรยากาศลูกทุ่ง
ขอบคุณพี่บุญนิสามากๆนะคะ ที่ได้ส่งแจ่วบองมาให้ครอบครัว พังคำหมื่น ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับ ผมก็ครอบครัวเราก็ขอขอบพระคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ที่รักและก็เอ็นดูนะครับ วันนี้จะบองมาถึงนะครับ ก็ชิมก่อนเลยนะครับคนบุชูชิมอิ่มแล้วนะครับ
อิ่มแล้ว
นั่งมองแล้วนะครับ ตอนนี้นั่งมองเพื่อนแล้วนะครับ กินอิ่มแล้วนะครับ ผมก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ ผมขอบพระคุณทั้งพี่บุญนิสาแล้วก็พี่อันนะครับท่านได้ส่งของอร่อยๆมาให้พวกเราได้กินกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ